สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเที่ยวนะคะ มาทำบุญนำพร้อม ทิวทัศน์สวยมาก อำเภอเมืองศรีราชา นู่นก็เป็นทะเล วิวทะเลสวย ค่ะ วิวทะเลสวยมาก อำเภอเมืองศรีราชา ค่ะ ทิวทัศน์วิวทะเล สุดลูกหูลูกตา